เหยียบซะอันเครือหมากอันหมากบวบข่อยนี่ สบายดี สบายดี ช่วงบ่ายๆ ท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนเกษตรของเรานั่นเอง
สบายดีป้าลุง
เก็บผักพี่น้อง เพราะว่ายายลุนละเมือนอนบ้านแล้วก็มา แล้วสิมาเก็บเอาผัก เมือบุญบ้านเพิ่นเนาะ บุญสมโภชพระพรุ่งนี้ มื้ออื่น วันเสาร์ แต่บ่าวหมีกะคันว่างก็สิได้เมืออยู่ เพราะว่าบ่าวหมีสิเฮ็ดโรงทานมื้ออื่น
สบายดีจ้า
สั่งขนมปังมาเนาะ หลายร้อยก้อนอยู่ เพิ่นก็มาเก็บผักชีผักหอมป้อม แล้วก็สิไปเก็บผักกวางตุ้งพี่น้อง เดี๋ยวตามมา อันนี้มันญี่ปุ่นเด้นี่ ยายรวยปลูกหัวมัน มันกำลังอันนั้น
มันญี่ปุ่น
อันนี้แตงโมกำลังงาม โอ้ย กวางตุ้ง บ่จักกวางตุ้งบ่ได้รู้นะ กวางตุ้งฮ่องเต้ ผักของเราก็ปลูกแบบธรรมชาติพี่น้อง ไม่ต้องตกใจ อันที่ใส่ เขาใส่ขี้ไก่ นี่กวางตุ้ง นี่ อันนี้แหละคือกวางตุ้ง โอ้ ตัดเอาตัวที่มันเป็นดอกแล้ววะยายลุน เอาตัวนี้มันจ่อดอกเห็นบ่ อย่าไปตัด อย่าไปตัดจำเหง้าเด้ จ่งใบสองใบไว้แล้วมันสิแตกขึ้นใหม่ ตัดเป็นอยู่บ่ สิสอนมาเบิ่งพี่น้อง นี่ อันนี้คือผักกวางตุ้งของเราเนาะ กำลังออกดอก เอาไปลวก เอาไปนึ่ง หรือไปใส่แกงอ่อมก็ได้ แต่บ่ค่อยงามดอก มันหนา มันถี่เนาะ เวลาตัดกะอย่าไปตัดจำเหง้า บ่แม่นตัดจำเหง้าเด้อพี่ ตัดประมาณนี่หรือนี่ก็ได้
จ่งเหง้าไว้ให้มันป่งอีก
แล้วมันสิป่งใหม่ นี่เนาะ อันนี้เขาสิเอาไปลวกบ่ยายลุน
เออ อันนี้ไปลวกมาเฮ็ดแจ่ว บ่ห้ามมากระต่าใหญ่นะ เออ
ตัดเป็นอยู่อะ นี่
จุ่มน้ำ
อันนี้คือผลผลิตการเกษตรของเราพี่น้องเนี่ย
ป่งไว้หั่นแหละลูก เอาคู่น้ำแหละ
แต่ว่าเฮาปลูกกินเองพี่น้อง เฮาสิบ่ตัดจำเหง้า เขาเจ้าปลูกส่งตลาดน่ะ เขาสิหลกเบิดเลย หลกแล้วก็ปลูกใหม่ อันนี้เฮาปลูกแล้วเฮากินเองแล้วเฮาตัด ตัดแล้วมันสิป่งใหม่ คือพวกผักบุ้งนี่คือกันเด้ ผักก็บ่ค่อยงาม ธรรมชาติ
ตัดลงตาม
เอาตัวที่มันมีจ่อดอก การเกษตรครอบครัว นี่อันดอกนี่เอาเบิดแล้ว นี่ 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 แม่นเบิด บ่แม่นสิเอาแต่ดอกบานได้
กำลังซ้อม ซ้อมล้อม
บ้านเฮาเอิ้นว่าผักกาดซอม ผักกาดซอมหมายถึงมันแบบกำลังซอมออกดอกจังซี้นะ บ่แม่นซ้อมล้อมปอมตีนที่ทำเลย ตัดแล้วมันก็สิป่งแตกแหนง
มาเอาผักนี่ไปจุ่มน้ำแล้วป่งใส่อันนั้นลูกหล่ะ
ไผ
นี่มาทางหลังอ้าย
ทางไหนนี่
เออ จุ่มน้ำในคุอันเด้ เบิ่งมอนมา
กรอบ มาดูใกล้ๆ ท่านผู้ชม
จุ่มลงน้ำแล้วเลี้ยงกับในตะกร้าอันลูกกินในกระตาหมากถั่วน่ะ เออ
นี่สังเกตเบิ่งผัก ผักมันบ่งามดอก คันแม่นอันไปขายตามตลาดก็บ่มีผู้ซื้อ
ลงอย่าแดกลงแฮงได้ลูกดอก
ถ้าขายส่งให้พ่อค้าก็เขาบ่ซื้อ ผักมันบ่งาม มันตำหนิเนาะ มันเป็นจุด มันเป็นด่างแบบนี้เนาะ เพราะว่าเฮาปลูกธรรมชาติ นี่ อันนี้ปลูกกินเองหรือปลูกอันนี้ ถ้าปลูกส่งตลาดนี่มันต้องงาม บ่มีตำหนิ บ่มีจุดด่างดำ บ่มีแมลงกัดเลยเนาะ คนซื้อเขาก็สิมักซื้อแบบนั้น ถ้าแบบนี้นะ ส่งตลาดนี่บ่ผ่าน บ่มีคนซื้อ มันตำหนิหลาย เพราะว่าผักมันแบบ เฮาบ่ได้ฉีดยา เว้าง่ายๆ พี่น้องเนาะ ผักที่เขาฉีดยาในตลาดน่ะ แบบเขียวแบบบ่มีตำหนิเลย นี่แต่มันต้นใหญ่กำลังซ้อมนี่ เอาโลดนี่
ซ้อม
พวกดอก
กำลังซ้อม
เนาะ
มันถี่เกิน มันเลยบ่ค่อยงาม อันนี้ต้องล้างก่อนบ่ยายรุ่นนี่
เออ จุ่มน้ำแล้วก็เอาใส่
เอาท่านนี้มาล้างก่อนนี่
ล้างแล้ว
ล้างไปแล้วบ่นี่ แต่ค่อยอันนี้นี่ ตัวนี้ จุ่มจุ่มจุ่มน้ำ อย่าไปสะบัดแฮงนะ มันสิซ้ำ เบิ่งในผักชีนี่พี่น้อง ยาวแล้ว อันนี้เป็นผักกาดตีนหมีใบใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่เขานิยมเอาไปคั้นส้มผัก เฮ็ดผักดองนี่นะ
ผักกาดตีนหมี
โอ้ย ตีนหมาเลยครับเลย
ตีนหมี
มันบ่งาม คันมันงามแล้วมันต้นใหญ่
เอา บ่ได้บกเนาะ
อันนี้มันแบบมันถี่โพด อันนี้เก็บลงวัดพี่น้อง เก็บไปวัด ให้บักท่ามนั่นล่ะ
จุ่มมันวิดดอกมา เออ สิจะใจออกแน่ จะเอาขึ้น มันมีเปียก
อันนี้ตั้งแต่ปลูกก็ยังบ่ทันได้กินพี่น้อง มันบ่ค่อยได้กิน ปีนี้คะน้าบ่ได้ปลูกเลย ปีที่แล้วนี่ปลูกนะ จนแก่ออกดอกเบิด บ่ได้กินเลย บ่ได้กินจักเทื่อ เพราะว่ากินนั่นกินนี่แหละนะ โยกๆ น้ำหน่อยหนึ่งอะ เจ้าจุ่มลงแบบนี้แหละ โยกๆ น้ำแล้วจะมาตั้งซะ เอา ช่วยกันทำมาหากิน ผักชี เบิ่งในทางนี้ก็เต็มอยู่
พูดไปนานทางหลังผักบุ้ง
จุ่มจุ่ม
นานทางไปทางหลังผักบุ้ง
ผักกวางตุ้งบ่ค่อยงามเนาะ แต่ว่าผักอันชีลาวนี่งามเนาะ นี่ เบิ่งแน่พี่น้องนี่ ผักกาดนี่ใบใหญ่ใหญ่พุ้น ส่ำกับใบยาสูบ เก็บเอาเด้อมอน คันอยากเก็บเอาโลด ผักชีผักกาดนี่นะ ซุมเจ้าผู้บ่ได้ปลูกน่ะ
ไปตลาดก็ซื้อแต่ผักกาดกับผักชี
อันนี้เป็นผักขมเด้อพี่น้อง ผักขม ผักขมใหญ่ บ่ได้หว่านเม็ดมัน แต่มันเกิดเองเนี่ย
ผักหวาน
ผักขมหวาน ผักบุ้งนี่ก็งามงาม เบิ่งแน่ จนมันใหญ่เบิดแล้ว จนมันแก่ ยังบ่ได้กินจักเทื่ออยู่ หมูกระทะยังบ่ได้กิน เบิ่งแน่พี่น้อง มันงามน่ะ อันนี้งามอีหลีเด้ เบิ่งแน่ ลำมันพุ้น มันถี่เนาะ อันนี้ผักบุ้งของเรา ออกดอกเบิดละ พอว่าแพ้แว่ มันบ่งามเนาะ มันถี่ พอหว่านเอา แท้จริงเนี่ยเขากล้าเม็ดมันละไป เอาเบี้ยมันปลูกห่างๆ มันก็สิต้นใหญ่เนาะ แบบเขาเจ้าขายในห้างหรือขายในตลาดน่ะ ต้นคาศอกคาศอกนี่พี่น้อง ของเขาเจ้าน่ะ มดแมงบ่ได้ตอมเลย ใบบ่ได้เหี่ยน ใบบ่ได้มีจุดด่างดำ อันนี้เบิ่งแน่ สังเกตเบิ่งคำว่าผักธรรมชาติ นี่ นี่
ยังว่าเพิ่นมาอยู่ยังนี่ ยังเอาไปจุ่มน้ำ
ถ้าส่งตลาดบ่มีผู้ซื้อ
ต่อกับมาต่อกับแตน
กำละ 5 บาทก็ยังคิดยากอยู่ ส่วนใหญ่คนซื้อก็ซื้อแต่ผักงามๆ เนาะ กวางตุ้งของเรา
นี่ย้อนลงแล้วก็ไปหาลัด
โอ้ ตายเลย นี่ก็ลองเก็บก่อนเถอะละกะ ลงสั่งเขาพัง
เจอกลางเลยเอ้ย
ตัด ตัด ยายลุนสิเอาเมือวัด สะออนผักขมนี่พี่น้อง นี่ ผักขมใหญ่นี่ มันเกิดเองเด้ เบี้ยเต็มอยู่ เอาไปลวกกินกับป่นกับแจ่ว ถ้าเฮาตัดแล้วมันป่งใหม่เด้ เดี๋ยวมันแตกแหนงออกมาก็ป่งใหม่ นี่ผักบุ้งนี่ครับ มันแก่แล้วก็ตัดแล้วมันก็สิป่งใหม่ ตัดที่มันเป็นช่อดอกนะ ยายลุนน่ะเมือนอนบ้านแต่มื้อวานเนาะ มื้อนี้ก็ออกมาเก็บผักเด้ ก็เมืออีก
โอ้ย เฮ็ดเวียกรวมพี่น้อง
เมือเตรียมอาหารการกิน
เออ มาสามสี่ห้า แต่ก่อนทีละเด้อ มีแต่อันนั้นนะ ออกมาขาย
อย่าตัดจ้ำหลายเด้อ มันสิอันบ่แตก
เออ มีรถขี่เลย ขี่เลาะแค่นั้นแหละ หมดเวลาเขา
10 นาที
10 นาที 20 บาท
มะเขือเทศกำลังเป็นหมาก อันนี้บ่แม่นพันธุ์อันน้ำผึ้งบ่ มะเขือเทศเนี่ย
เมือนอนบ่จ้อย เมือนอนบ้าน
บ่ บอกว่าก็คือบ่มานอนนำเรา
ผักเราปลูกเองกินเอง ได้เต็มตะกร้าหนึ่งพุ้นเด้ ต้นหอม บ่ค่อยงามปานใด อยากเหลืองๆ โอ้ย มันใหญ่จนมันเลยเข้าแล้ว บ่ได้กินจักเทื่อจนมันสิแก่ จักสิเอาไปกินกับหยัง บ่ค่อยได้ปลูกก็เลยบ่ได้ปลูกหลาย เก็บมา มีผู้ซื้อก็ขาย บ่มีผู้ซื้อก็เอาเข้าวัด ใส่กระต่ายนำ ใส่ เดี๋ยวตัดมันก็ป่งใหม่ผักบุ้งนะ เบิ่งแหน่พี่น้อง ผักบุ้ง
อ่อน
อ่อน เพราะว่าเฮาก็ปลูกเนาะ มันหนาโพดโพ ปลูกนานเดียวเลยกินบ่เบิด นี่ มันบ่งามดอกพี่น้อง แต่ว่ากินได้เนาะ สะอาดปลอดภัย ไร้สารเคมี สิบ่งามคือเขาเจ้าขายดอก แต่แซ่บ ผักบ้านเฮา อยู่มันสิลามเครือ บ่ได้ตัดไปให้ไก่เนาะ
เออ แม่น
ตัดไปให้ไก่กิน
นะ จะตำบักแข้ง
เดี๋ยวตัดแล้วมันก็ป่งใหม่พุ่น ผักของเรา
ตำบักหุ่งยอคนก็ใส่ผัก
นี่ผักของเรา ท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ยายรุ่นสิเก็บเมือวัด พอบ่ส่ำเนี่ย
บ่โฮมกันหลายคนขนาดนั้น
มีงานสมโภชพระพรุ่งนี้ คุณยายลีแล้วก็มาหด เอาไปใส่ไปล้างบ่
ไปสิไปล้าง ไปจุ่มลงในหนองมันจะขัง
ปลาลงไปตามร้อยตัวละ
อ้าว ไผบ้านใกล้ก็มาสมโภชเด้อพี่น้อง อยู่หน้าห้วยปังเด้อ แลงมื้ออื่นเด้อ ไว้ เห็นยักไป
ตัดผักบุ้งมาให้ไก่ แต่เก่ามันก็กินอยู่เด้ เอากิน กิน กิน อย่าออก กิน มาเบิ่งดู เนี่ย มันก็กินอยู่เด้พี่น้อง เนี่ย เอ้า กินแต่อาหารหลายเบื่อ เอ้า กินผักบุ้ง โอ้ย มันสิแก่ไปไส เอาผักบุ้งให้ไก่ มันกินอยู่ผัก ทางผู้กำลังเตรียมไข่ หมากถั่วหมากแตงกำลังเป็นหมากพี่น้องจ๋า เบิ่งในกล้วยนี่ กล้วยหอมสุกคาเครือมื้อเช้านี่หากะตัด เบิ่งแน่สุกแล้ว สามารถกินได้ มันสุกแล้วมันหล่นเด้ อุ้ย หัว เฮ็ดของกูขาดอีกแล้ว
ใช่บอกแล้ว มันสิกาย สิกาย มันจะ
นั่งสามคนสี่คน
ไอ้ก็เขาไม่ขาด
เสื้อขาว
เสื้อขาวไป
ดีแล้วบ่หัวบ่พลาดแค่นั้น ลุกบนลุก ผลผลิตการเกษตรของเราท่านผู้ชม ห้อยไว้นี่ เวลามันสุกกะไผอยากกะกิน กินบ่หมดให้มันสุกเขียวเลยครับนี่ กล้วย อันนี้ก็จะเป็นผลไม้แห้งของเรานะจ๊ะ ของสวนของเราเอง อันนี้ พี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศอยู่เพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม
สบายดี
สบายดี ลมหนาว ลมแฮงแฮง ค่ำมาแฮงก็หนาว
ไปปลาทำกับ
นี่มัน